ไปเที่ยวชมเมืองเวนิสค่ะ เห็นไหมจะต้องมีตั๋วเรือแบบนี้ค่ะ แล้วก็สแตมป์เห็นไหมประตูก็จะเปิดออกเห็นไหมแล้วก็เข้ามา พยัคฆ์ร้าย 007 นะคะ ที่แดเนียล เครกเป็นพระเอกนะคะ ตรงนี้แหละที่เขานั่งเรือแท็กซี่ผ่านมาแล้วก็ผู้ร้ายกระ
โจรมาหาเขาก็คือตรงนี้แหละค่ะเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีอีกแล้วนะคะ วันนี้นกก็อยู่เวนิสนะคะ จะมาเจาะลึกเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองเวนิสอีกทีนะคะ ลึกขนาดไหนลองดูนะคะ อยู่แบบชั้นใต้ผืนแผ่นดินเลยนะคะ เนี่ยนกกำลังอยู่บริเวณใต้สะพานลิเบอร์ตาที่จะเข้าเวนิส ก็จะมองเห็นรถไฟยูโรสตาร์เลยเห็นไหมคันสีแดงของอลิตาเลียนะกำลังเข้าสู่ train station ของสถานีรถไฟเวนิสเลยค่ะ เห็นไหมเนี่ย กำลังเข้าสู่สถานีนะคะ แล้วก็ทุกท่อทุกสายสายน้ำสาย น้ำสายไฟสายแก๊สเนี่ยค่ะเนี่ยก็อยู่ข้างล่างสะพานลิเบอร์ตาดีนะคะ นี่แหละค่ะเนี่ย ท่อสายไฟสายแก๊สสายอะไรต่างๆนี่ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะเนี่ยนี่เห็นไหมคะจะมองเห็นนะติดสะพานข้างล่างสะพานเลยนะคะเนี่ยจากนั้นก็ แตกกระเซ็นไปสู่เกาะแก่งต่างๆเกาะแก่งต่างๆของเมืองเวนิสนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะภาพนี้นะคะนั่นคือปอสโซนะคะปอสโซก็คือบ่อน้ำชนิดนี้นะคะที่ใช้หล่อเลี้ยงประชาชนชาวเมืองเวนิสเป็นพันๆปีมาแล้ว แต่ตอนนี้ปิดไปแล้วนะคะ เพราะบ่อน้ำชนิดนี้แหละที่ทำให้เมืองเวนิสแบบ ทรุดลงทรุดลงนะคะ เพราะฉะนั้นทางการก็เลยปิดเป็นการถาวรเลยนะคะ เนี่ยที่ผ่านมานะ tourist เดินผ่านไปมานะคะเนี่ยไม่มีใครถามเลยว่านี่เป็นอะไรนี่คืออะไรนะคะ วันนี้นกก็มาเฉลยเสียทีว่าตรงนี้นะคะมันมีอยู่ทุก square นะคะ square ไหนใหญ่ก็จะมีบ่อน้ำใหญ่เป็นพิเศษเห็นไหมคะนี่คือ square แถบซันตาลูเชีย แถบสถานีรถไฟเวนิสเห็นไหมคะมองเห็นไกลๆนั่นแหละค่ะก็คือบ่อน้ำที่ชุบชีวิตประชาชนชาวเมืองเวนิสนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบ่อบาดาลนะคะเขาก็จะขุดเจาะลงไปลึกๆนะคะ หลายเป็นร้อยๆเมตรเลยนะคะเพราะจะเจอน้ำเจิดนะคะ ใช้หล่อเลี้ยงตอนนี้ปิดเป็นการถาวรเลยนะคะ นี่จะทำอะไรให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ ถึงจะปิดไปแล้วนะ ทางการ Comune นะคะ ก็จะเห็นไหมคะ จะมีน้ำเห็นจะมีน้ำออกจากท่อนะคะนี่นะคะ tourist ทุกคนเนี่ยเห็นไหมคะจะมีขวดน้ำนะคะเนี่ย สามารถใช้ดื่มได้ค่ะ เป็นน้ำผู้ว่าเวนิสนะคะ เป็นพรีเซนเตอร์เลยว่าน้ำในเวนิสนี่ใช้ดื่มกินได้สะดวกสบายมาก แม้ขนาดน้ำก๊อกก็ใช้ดื่มได้นะคะเนี่ยสำหรับ tourist โดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าเวนิสเนี่ยเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวนะคะเนี่ยนกก็ดื่มได้ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ มีประโยชน์มากนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ถ้าจะเอาตามอย่างเนาะก็เชิญตามสบายนะคะ ข้างล่างนี่นะคะ ข้างล่างนี้เป็นดินทั้งนั้นนะคะ เวนิสเนี่ย ตั้งอยู่บนสันดอนของแม่น้ำนะคะ สันดอนก็คือพื้นแผ่นดินที่โผล่ขึ้นเหนือน้ำนะคะ บางตำราก็มโนภาพว่าเวนิสนี่ตั้งอยู่บนน้ำที่จริงมันไม่ใช่ค่ะ เป็น สันดอนของแม่น้ำก็ถือว่าเป็นเกาะเล็กๆนะคะที่โผล่ขึ้นเหนือน้ำ ทางชายฝั่งตะวันออกของทะเลอาร์กติกนะคะ นี่นะข้างล่างนี้ค่ะ จะเต็มไปด้วยเสาตอหม้อด้วยนะคะเสาตอหม้อก็คือเสาเข็มบ้านเรานะคะ ที่ทำจากไม้จากต้นสนไซเปรสนะคะซิเปรสซีนานะคะเนี่ยปัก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 ตามผืนแผ่นดินนะคะสันดอนเนี่ยเป็นล้านล้านต้นเลยนะคะ เห็นเขาคำนวณมาแล้วว่าเกี่ยวกับตารางกิโลเมตรเท่านั้นเท่านี้เห็นเขาเป็นล้านล้านต้นเลยนะคะ เสาตอหม้อนี้นะคะ เป็นอะไรที่คล้องจองมากเลยนะคะ สมัยโบราณมาแล้ว สมัยช่วงสงครามโลก ใครที่เกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ จะคงจะได้เรียนบทโคลงกลที่ว่า อันความกรุณาปราณี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินนะคะ นั่นคือล้นเกล้ารัชกาลที่ 6 ได้แต่งบทโคลงนี้ ในราชนิพนธ์เรื่องเวนิสวานิชนะคะ เป็นนวนิยายนะคะ นั่นก็คือมันมีเรื่องของชื่อไชล็อกนะคะไชล็อกก็คือชาวยิว พ่อค้าชาวยิวที่ร่ำรวยที่สุด ที่เขาอยากจะควักหัวใจอันโตนิโยออกมาเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะนกก็เคยร่ำเรียนมานะคะ มันไปคล้องจองกับที่เวนิสก็มีชุมชนชาวยิวเหมือนกันนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะคล้องใจกัน ขนาดนั้นนะคะ เห็นไหมคะ อยากรู้อยากเห็นอิตาลีอีกจุดหนึ่งในเวนิสที่นกอยากจะแนะนำนะคะ ก็คือกัมโปเกตโตโนโวนะคะ นี่ก็คือแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งสำหรับประชาชนชาวประเทศอิสราเอลนะคะ เยรูซาเล็มนะคะ นี่ก็คือชุมชนยิวที่ใหญ่ที่สุดในเวนิสเลยนะคะ แล้วก็เก่าแก่เป็นพันๆปีเลยนะคะเนี่ยในเกาะเวนิสเลยนะคะเนี่ยจะดูนะคะ นี่คืออนุสรณ์สถานนะคะนี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ สมัยนั้นเนาะฮิตเลอร์เขาก็นะคะ อยากจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชุมชนชาวยิว ก็จะเป็นอนุสรณ์สถานนะภาพประติมากรรมนะคะ เป็น เนี่ยทหารนาซีเนี่ยกวาดต้อนชาวยิวนะคะ ไปสู่ ค่ายกักกันเอาชีวิตที่โด่งดังนะคะ ที่ประเทศโปแลนด์นะคะ ก็เป็นอนุสรณ์สถานนะคะ ตอนนี้ก็ยังเห็นไหมคะ ยังมี museum อยู่นะคะเนี่ย เนี่ยกำลังจะขึ้นเรือนะคะ ไปเที่ยวชมเมืองเวนิสค่ะ เห็นไหมจะต้องมีตั๋วเรือแบบนี้ค่ะ แล้วก็สแตมป์เห็นไหมประตูก็จะเปิดออกเห็นไหมแล้วก็เข้ามา แล้วก็จะไปรอเรือนะคะ เห็นไหมคะนี่ตั๋วเรือค่ะ ตั๋วเรือ citizen เมืองเวนิสนะคะ1เดือน 37 ยูโรค่ะสำหรับ Resident เวนิสนะคะ ยุคโควิดนะคะ เห็นไหมเนี่ยใน เมืองเวนิสก็มีเรือฉุกเฉินเรือ ambulanza นะคะ ambulance เนาะ เห็นไหมคะ ยุคโควิด มันก็ต้องได้ยินเรือแบบนี้ละค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่กำลังจะไปรับผู้ป่วยค่ะ ตอนนี้นกอยู่บนเรือนะคะ นี่เรือเบอร์1นะคะ เป็นเรือเมล์นะคะ เนี่ย นี่คือคลองใหญ่สุดของเวนิสนะคะ แกรนด์คาแนลค่ะ โอ้เห็นไหมคะ เมฆสวยจังเลย เห็นไหมคะ เนี่ย เรากำลังจะ พาทุกท่านไปเยี่ยมชมไฮไลท์แห่งหนึ่งของเมืองเวนิสนะคะ นั่นก็คือสะพานริอันโตค่ะ เรียนโตบริดนะคะ ก็ถือว่าเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดของเวนิสค่ะ และเป็นสะพานแห่งแรกของเมืองเลยนะคะ นี่ ตรงนี้คือปาลาโซกาโดโรนะคะ ก็คือวังทองนะคะกาโดโรก็คือทองค่ะ เป็นวังที่สวยที่สุดในแกรนด์คาแนลนะคะ ถือว่าเป็นวังของลูกพี่ลูกน้องของเจ้าเมืองเวนิสค่ะ เห็นไหมเนี่ย ตั้งชื่อตามเลยนะคะกาดอโรค่ะ เห็นตึกข้างหน้าไหมคะ ข้างล่างนั่นเป็นตลาดปลาค่ะ เนี่ยตลาดปลาของประชาชนชาวเมืองเวนิสเลยนะคะ เนี่ยติดกันซ้ายมือนั่นคือตลาดผักผลไม้นะคะ พืชผักทุกชนิดนะคะประชาชนชาวเวนิสจะมาจับจ่ายใช้สอยกันที่นี่นะคะ ตรงตลาดนี้ก็มีความเป็นมาของเขาเหมือนกันนะคะ หนังเรื่องพยัคฆ์ร้าย 007 นะคะ ที่แดเนียลไครกเป็นพระเอกนะคะ ตรงนี้แหละที่เขานั่งเรือแท็กซี่ผ่านมาแล้วก็ผู้ร้ายกระโจนมาหาเขาก็คือตรงนี้แหละค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ตอนนี้ตลาดวายนะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ จะมาทำคลิปชมตลาดน้ำของเมืองเวเนเซียนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ นกขอจบคลิปวันนี้เพียงแค่นี้ เรามาติดตามกันต่อไปนะคะว่าคราวหน้านกจะพาทุกท่านไปชมอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ